วิวยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยออกมาจากเวทีหมอลำครับหมอลำกำลังเก็บเบิ่งนี่ครับนี่ล่ะทางมาครับพี่น้อง
ถือว่าดีอยู่
โอ้มีฮอดหมาทางดีอยู่พี่น้องแต่ว่ายามมื้อคืนมันมืดมืดบ่มีไฟมีอยู่มีแต่เป็นไฟบ้านคนนี่แหละครับมันก็มีบ้านคนอยู่นี่ครับเนินข้างหน้าเนี่ยคันมายามมื้อคืนนี่คันบ่ฮู้ทางนี่มอไซค์บิดแฮงๆนี่เหินลอยฟ้าเด้พี่น้องเบิ่งผมสิให้เบิ่งนี่เหมือนกับมาแฮงอ่ะบ่ฮู้ว่ามันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ลงข้างทางได้เด้นี่คันมาแฮงนี่เนี่ย <laughs> มอไซค์บิดแฮงๆนี่เจิดเวิ้นลงข้างทางเลยเด้เมื่อคืนนี่มันเหมือนบ่เห็นเลยเด้พี่น้องว่ามันโค้งซ้ายโค้งขวา <laughs> แม่ปองแล้วพาโดดดงโลดเมื่อคืนดีแต่ขี่มาบ่แฮง
เลยบ่กล้าดอกมันทางบ่ชิน
นี่ครับทางก็โอเคอยู่แต่ว่ามันมืดคำว่าเปรียวคำว่าเปรียวบ่ก็เปรียวเด้พี่น้องทางนี่ <laughs> มีแต่ป่าอ้อยนี่ครับว้านโอ้
บางสีดา
วิวงามๆทั้งนั้นเลยครับยามมื้อเช้า
นี่มือนะพี่
นะครับเพิ่นก็พูนดวงอาทิตย์วิวหน้าเวทีมื้อเช้านี่แฮ่งงามพี่น้องเอ้ยผมบัดบ่ได้ถ่ายลูกสาวถ่ายอยู่แต่มันบ่ถูกวิวงามๆดวงอาทิตย์กำลังขึ้นแสงส้มๆ
แสงตะเวนจ้า
แม่นแสงตะเวนจ้าแล้วตอนนี้ก็สิได้เดินทางหาหม้องพักหม้องนอนครับหม้องพักก็คือบ่พ้นปั๊มน้ำมันดอกพี่น้องหาปั๊มนอนแวะนอนไปเรื่อยๆครับเมื่อคืนนี่ตอนแรกก็คิดว่าคนสิบ่หลายเด้พี่น้องเพราะว่าทางเขาทางเขามันลึกอีหลีเด้ครับเนี่ยแต่ว่ามันก็มีหมู่บ้านอยู่เล็กๆน้อยๆครับ
ดิบดีเด้อ
ทางเขามันลึกแสดงว่าเขาเขาประชาสัมพันธ์ดีครับแสดงว่างานนี่เขาประชาสัมพันธ์ดีครับแล้วก็พื้นที่ดีเนาะไปบอกเนาะพื้นที่ดีแฮง
อืมพื้นที่ดีกว้าง
ห่วยอย่าแล่นใส่รถเด้บักหำ
ทำท่าไปสนะ
มันจะเป็นเกือบรถเด้แล่นดุยๆๆใส่รถใหญ่ทางเขาเนี่ยมันมืดก็จริงครับแต่ว่าไอ้ตรงปากทางเขาตรงติดทางใหญ่ครับเพิ่นติดป้ายประชาสัมพันธ์แล้วติดไฟเป็นลูกศรอย่างดีเลยครับขี่มาคือหูเลยนะครับว่าข้างในมีงานพวกไหนพี่น้องเบิ่งวิวโอ้
ร้อยล้าน
มีบ้านจั่งซี้จักหลังเด้เนาะโอ้เกิดแต่ชาติหยังสิได้บ้านอยู่เทิงนี่คือเขานี่
มีที่พักมา
พี่น้อง น่าจะเป็นบ้านของแบบ คนรวยอ่ะเอาไง <laughs> น่าจะบ้านแบบคนรวย เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นบ้านส่วนตัวแหละ
โอ้
บ้านส่วนตัวของ คนรวยเขาแหละ
ผู้มีอันจะกิน
อืมแม่นผู้มีอันจะกินส่วนเราผู้บ่ค่อยมีอันจะกินเราก็ นอนกระต๊อบนอนปั๊มน้ำมันไปก่อน นี่ครับพี่น้องโอ้ยผู้ใดอยากมีบ้านแบบนี้เนี่ยพี่น้อง เสาร์อาทิตย์มาพัก พักผ่อนหย่อนใจ อ่าเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ เนี่ยถ่ายมาข้างทาง เนี่ยพี่น้อง ตะวันซ่อนเขาแถววะ เนี่ย
อืม เบิ่งทางขึ้นไปหยัง
บ้านอยู่เชิงเนินเมืองทางขึ้นเนี่ย ส่วนบุคคลนะวะบ่แม่นโรงดอกโรงแรมดอก
แม่น
พื้นที่ส่วนบุคคล นี่โอ้ยวิว
อืม
ไปพาเบิ่งวิวไปครับจักแปดนาที <laughs> แต่ว่า เมื่อคืนนี่ก็ม่วนอยู่ครับ แต่ว่าอู้ยเว้าถึงเมื่อคืนเนาะโชว์ลูกสาว ก่อนก่อนโชว์ลูกสาวก็จะเป็นโชว์บอสโจเนาะพี่น้อง เป็นโชว์บอสโจปรากฏว่า มีปัญหาครับเมื่อคืนนี้ติดขัดนิดหน่อยครับ ว่านิดบ่มันก็ นิดหลายนิดนิดเติบอยู่ <laughs> เพราะว่า
อืม
แอล อี ดี ดับครับพี่น้อง โชว์บอสโจ ปกติสิมี ปกติสิมีอันนี้เนาะ ใช่อันนี้อันนี้โอ้เขามีป้ายประชาสัมพันธ์เลยพี่น้องเนี่ย
ใช่ เออแม่น
นี่มีไฟเป็นลูกศรบักใหญ่เลยขี่มาคือเห็นเลยครับวัดนี้คือทางเข้าไปงาน โชว์พอถึงโชว์บอสโจปั๊บคือมันก่อนโชว์บอสโจมันปกติครับ เขาดับไฟ ปกติเขาจะดับไฟแล้วก็เป็น เป็น อ่า วี ที อาร์ ของบอสโจแม่นบ่ครับขึ้นขึ้นมาแบบ เว้าเรื่องราว ของเพิ่นเนาะกับพ่อสงกรานต์เนาะ แต่เมื่อคืนนี่ดับจอไปปึ๊บ แล้วก็เงียบไปซื่อๆ เมื่อคืนนี่ เออ เงียบไปซื่อๆ
นึกว่าเกิดอิหยังขึ้น
แม่นนึกว่า อิหยังหรือเปล่ามีอิหยังเซอร์ไพรส์อิหยังหรือเปล่าซี้นะเซอร์ไพรส์อีหลีครับ จอดับครับ ดับก็คือดับไปเลยอะพี่น้อง เออ แอล อี ดี ดับ ก็เลยคิดว่าบอสโจเพิ่นเปลี่ยนโชว์บ่วะ คือบ่มีอันนี้ซั้นดอกว่า สักพักดนตรีก็ขึ้นแดนเซอร์แดนเซอร์พากันย่างออกมาแล้วก็งงบัดนี้ แดนเซอร์งง เออ แดนเซอร์พากันเฮ็ดหน้างงอิหยังวะติ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเออเพิ่นเพิ่นเปลี่ยนโชว์ใหม่เพิ่นสิเปลี่ยนฉากหลังบ่ เพื่อไอ้ชุดมันเป็นสีทองสิเอาฉากดำบ่สิเอาดำปื้อๆไปเลยบ่ซั่นเดะ มันค่อยสิเข้าหรือจั่งใดซั่นเดะ เล่นจนจบเพลงเอาบ่แม่นเว้ยบอสโจบอกว่า <laughs> มีปัญหา จอมีปัญหามันมันเหมือนกับเป็นตัวควบคุมดับเนาะคล้ายๆกับตัวควบคุมดับ อันนี้ผมก็บ่รู้สาเหตุนะแต่ว่าผมเบิ่งแล้วมันเหมือนคล้ายๆกับ อ่า เครื่องควบคุมจอครับมันดับ เพราะว่าตอนมันติดขึ้นมาน่ะ ช่วงอุ๋งอิ๋งขึ้นอุ๋งอิ๋งขึ้นมา สักพักหนึ่งนี่แหละมันก็จะขึ้นเป็นรูปภูเขาอิหยังสักอย่าง เป็นรูปภูเขาอิหยังสักอย่างอะครับ ก็แสดงว่าเพิ่นเขาก็เปิดเครื่องขึ้นมาครับ มันรูปพักหน้าจอ หลังจากนั้นก็อุ๋งอิ๋งร้องเพลงที่สองบ่
อือฮึ
หรือเพลงที่สามนี่แหละครับ
จะโดน
แล้วก็ติดขึ้นมาครับ อ่าฉากฉากหลังของอุ๋งอิ๋งก็ขึ้นมา ถือว่าทันครับ แอล อี ดี ทันอุ๋งอิ๋งครับ อาจจะบ่ทันในเพลงแรกบ่ทันเพลงแรก ก็ถือว่าทันการครับ แต่ก็บ่เสียหายดอกครับเพราะว่ามันยังมีไฟแสงสีเนาะย้อมซอยอยู่ แล้วก็มีโครงโครงสร้างโครงโครงทัศน์ด้านหลังครับก็พอได้เป็นศิลปะสวยงาม ได้อยู่นะครับ อาจจะบ่มีสีสันมากมายแป๊บเดียวครับมันบ่โดนเพลงสองเพลง นี่ครับพี่น้องให้เบิ่งทางบรรยากาศไปนำครับบรรยากาศยามมื้อเช้า ก็อยู่จนเช้าลูกสาวก็ขึ้นฉากสามฉากเนาะ เพิ่นขึ้นฉากหนึ่งแล้วก็ฉากหยัง ช่วงตีสามอีกเทื่อหนึ่งครับขึ้นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วก็ขึ้นฉากแล้วก็รอขึ้นอีกฉากหนึ่งก็ตีสามครับ ตีสามเสร็จปั๊บเพิ่นก็ไปพักแล้วก็เต้ยลาเนี่ยลูกสาวจะขึ้นประมาณส่ำนี้ครับทุกครั้งเลย ถ้าเพิ่นบ่ขึ้นนี่คือเพิ่นสิขึ้นฉากแรกแล้วก็กลับเลย ก็ถือว่ามื้อ มื้อคืนนี่คุ้มครับคุ้ม ได้นอนเบิ่งฉากลำ ลำเรื่องก็ม่วนเมื่อคืน คนหัวเตอหัวเตินแต่ว่า มันเหลือคนบ่หลายดอกครับพี่น้องมันหนาว
เอาแห้ง
หนาวอีหลีเมื่อคืนนี่ ลมเบิดคืน ตอนเริ่มก่อนลูกสาวจะออกเหมือนจะมีฝนครับมีฝนหน่อยๆ สิบอกว่าฝนตกบ่มันก็บ่บ่ถือตกเนาะแม่เนาะ
ไม่ปล่อย
แม่นครับเป็นเป็นฝุ่นน่ะ
เป็นละออง
เหมือนเป็นละอองฝนน่ะ แต่คนก็บ่ลุกดอกแต่คนก็บ่ลุกเพราะว่ารู้สึกว่าฝนมาแบบนี้มันบ่น่าจะตกมันบ่น่าจะตกครึ้มมาดอก แต่คันตกก็จื้นรถออกบ่ได้แท้ล่ะ
แม่น
เพราะว่าดินเขาเพิ่งไถครับดินเหมือนเพิ่งไถเพิ่งถมครับ พี่น้องโอ้ ป่าเขาลำเนาไพร
ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เด้ประเทศไทย
แม่น
เนี่ยบ่เป็นหยัง
นี่พี่น้อง โอ้ป่าอ้อย บรรยากาศนำบ้านนอกนำป่านำเขาครับ ยามมื้อเช้าอากาศดีๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวสิลงคลิป อ่าการแสดงเมื่อคืนนี้ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อรอเก้าโมงเด้อครับเด้อ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ บาย